ลัคนาราศีที่มีโอกาสถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลมากที่สุดนะคะ ในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ก็คือ ลัคนาราศีมีนค่ะ เนื่องจากมีดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวเสาร์ไปอยู่ในเรือนลาภะนะคะ อยู่ไปถึง 3 ดวงทีเดียว ราศีอื่นๆก็มีราศีกุมนะคะ เนื่องจากดาวพฤหัสบดีเนี่ยซึ่งเป็นดาวการเงิน แล้วก็ดาวโชคลาภทับลัคนา มีดาวอังคาร ดาวศุกร์ ดาวพุธนะคะ อยู่ในเรือนลาภะด้วยค่ะ อีกลัคนาราศีหนึ่งที่มีโอกาสถูกมากก็คือ ลัคนาราศีกรกฎนะคะ เนื่องจากมีพระราหูและพระเกตุอยู่ในเรือนลาภะนั่นเองค่ะ มาดูนะคะว่าเลขอะไรที่ควรที่จะซื้อบ้างก็มี 8998 นะคะ 127 นะคะ แล้วก็ 346 ให้ไปกลับหน้ากลับหลังตามเซนส์ของตนเองนะคะ ดูคุณภาพดาวในนวางนะคะ ดาวในนวางดาวที่เด่นๆก็มีดาวจันทร์นะคะ เนื่องจากในนวางเนี่ยเป็นเกษตร ดาวจันทร์ก็คือเลข2ค่ะ แล้วก็ดาวที่เด่นๆในนวางก็มีเลข8นะคะ เนื่องจากเลข8เนี่ยเป็นมหาจักรในนวางค่ะ นะคะ อันนี้คือแนวทางการซื้อรางวัลสลาก รัฐบาลนะคะ ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ รับเงินรับทองรับทรัพย์ ถ้าเกิดใครไม่ถูกรางวัลเนี่ย ขอให้รับทรัพย์จากทางอื่นนะคะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองทุกคนมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ